มาครับผมวันนี้มีนิสสันมาร์ชนะครับผมสภาพสวยๆเกรดคุณภาพอีกแล้วนะครับมาให้ลูกค้าชมกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหานะครับรถประหยัดน้ำมันนะจากค่ายนิสสันเขานะครับผมก็คงหนีไม่พ้นนะครับนิสสันมาร์ชแน่นอนนะคือเป็นเบอร์ต้นๆนะครับของความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับผม ตัวเล็กน่ารักนะครับ และเป็นสีขาวอยู่ต่างหากนะครับ ภายในบอกเลยว่านั่งกันสบายแน่นอนนะครับสำหรับนิสสันนะต้องถือว่าทำภายในได้กว้างขวางใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่หรั่งขออนุญาตแนะนำเลย เป็นนิสสันมาร์ชนะครับผม 1.2 ตัว E ปี 2019 ราคานะครับผมสุดจะคุ้ม 309,000 บาทนะ เลขไมล์คุ้มยิ่งกว่านะครับผม 50,000 กิโลเท่านั้นนะ เอาไปใช้กันต่อได้แบบยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับนิสสันมาร์ชสีขาวคันนี้ 309,000 บาทนะครับ 309,000 บาทผ่อนเบาๆ ชิวๆอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ไปยาวสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะครับผมจัดเต็มได้เลยนะครับ 84 งวดนี่บอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าได้ถึงรถนิสสันมาร์ชไปใช้งานได้เลยนะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมัน อย่าพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดนะครับผมก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับ วันนี้มีรถสวยๆเกรดคุณภาพนะครับ มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผม สายมินิสายมินิมอลนะครับ ต้องจัดเลยคันนี้นะ ในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะครับ ได้เป็น multi-reflector นะครับผมหรือฮาโลเจนนั่นเองนะ นี่ก็สวยนะกรอบโคมใหม่กิ๊กนะครับผมไฟ daylight นะครับ ด้านล่างมีมาแบบ ครบๆนะครับ นี่เป็นไง สวยใสแน่นอนนะครับคันนี้นะเหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนะครับ ผมลักยงลักยิ้มไม่มีนะ สภาพเนียนสนิทจริงๆ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ผมตัวนี้จะได้เป็นล้อกระทะฝาครอบนะนี่ ตัวนี้เกรดรุ่นตัว E เนาะ นี่ก็สวยนะครับผมยางตึงๆ แน่น ๆ นะครับนี่ใช้ต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นขอบ 15 นะนี่ ขอบ 14 นะครับโทษทีตัวนี้ได้เป็นขอบ 14 นะครับนี่ก็สวยนะยางก็ถือว่าใหม่อยู่นะ ใหม่อยู่นะครับผมยางก็ปีเดียวกับตัวรถเนาะปี 19 ในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านในนะครับโช้คเชิร์กทุกอย่างนะสวยเนียนสนิทหมดเลย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ที่จับนะ ติดโครเมียมมาให้ด้วยนะครับผมเป็นกรอบรองโครเมียมนะครับผมทั้งชุดเลยนะเป็นของนิสสันมาร์ชแบบแท้ๆเลย มาดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในนะครับตัวเรือนไมล์นะครับผมนี่สวยงามนะใหม่กิ๊กแน่นอนแอร์เย็นๆช่ำๆผ่อน 5,000 นะครับผมขับรถนะครับผมต้องมีแอร์เนาะโอ้โหนะประเทศบ้านเราตอนนี้ร้อนมากๆนะอย่างน้อยๆนะครับผมคันนี้ก็ ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับผมขับสมรรถนะก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ 5,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มๆเอาไว้ขับในเมืองได้เลยนะครับสบายแน่นอนนะต่างจังหวัดก็หลายๆท่านนะเพื่อนผมอะไรผมก็ใช้นะสำหรับนิสสันมาร์ชก็ต่างจังหวัดก็สบายๆนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมสำหรับตัวรถเนาะก็ถือว่าคันนี้ใช้ได้เลยนะสภาพคันนี้ก็ค่อนข้างใหม่นะครับคอนโซลทุกอย่างสวยเนียนสนิทนะวิทยุนะครับผมของแท้ของเดิมของนิสสันเขาเลยนี่ เอาเรื่องสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับผม เรือนไมล์ 56,000 กิโลนะครับตัวนี้นะเลขไมล์56,000 กิโล นี่ใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับก็ สวยนะครับผมภายในใหม่นะครับตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม ได้เป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับผมตะเข็บด้านข้างทุกอย่างใหม่กิ๊กนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานอยู่แบบครบๆนะครับผม มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันหน่อยนะครับผมด้านหลังนะครับผมสวยงามนะ นี่สวยงามนะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะครับนั่งสบายแน่นอน ในส่วนของตัวฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีนะนี่ สวยงามนะสวยงาม ได้รถแฮชแบ็กด้วยนะครับผมอเนกประสงค์แน่นอนนะขนของบรรทุกของนะครับของส่งของสูงบรรทุกได้หมดนะคันนี้ นี่โอ้โหพูดซะว่าบรรทุกเลยนะนี่เหมือนรถกระบะไปซะงั้น ไม่ใช่นะครับผมหมายถึงก็สามารถใส่ได้นะของสูงๆเนาะสำหรับรถแฮชแบ็กก็ถือว่าอเนกประสงค์พอสมควรเลยนะครับ ในส่วนตัวหัวน็อตนะครับผมไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะโครงสร้างสวยๆเนียนๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับผมแม่แรง ถุงเครื่องมือนะครับไปแบบครบๆนะเมคอาร์ตคมชัดนะครับผมขนาดไม่ได้ซูมนะเนี่ย นี่ เมคอาร์ตนะครับตัวหลุมนะครับผมรอยซีลเดิมแท้จากโรงงานนะครับหลุมยางอะไหล่นี่บอกเลยเคาะบุบไม่มีนะ สวยมากๆนะครับคันนี้คุ้มนะครับผมคุ้มเกินคุ้มแน่นอนนะ สวยงามนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ชอบรถ แฮชแบ็กนะประหยัดน้ำมันนะครับผมแต่ไม่ได้ต้องการที่มันใหญ่โตอะไรมากมายนะก็จัดคันนี้ได้นะถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ ผ่อน72 6,000 กว่าบาทนะครับผม84งวดอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับใช้แบบสบายๆชิลๆผ่อนไม่หนักนะได้รถเก๋งนะครับไว้ใช้งานสักคันหนึ่งก็ถือว่าบังแดดบังฝนบังลมได้นะครับผมผ่อนเบาๆชิลๆเนาะ มาดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับผมเมคอาร์ตทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะครับ สวยกิฟนะครับผมน็อตไม่แกะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาและด้านหลังเลย มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เจ้านิสสันมาร์ชสีขาวคันนี้มีรอยแกะสักจุดไหมนะนี่เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ 3 สูบนะสำหรับนิสสันมาร์ชนะครับ ขออนุญาต นิดนึงนะครับนี่ นะครับ นิสสันมาร์ชนะครับผมเครื่องยนต์ค่อนข้างสวยเนียนสนิทหมดเลยนะ นี่ คานนะครับเดิมหมดไม่มีคดไม่มีงอเลยนะครับ สภาพสวยเนียนสนิทนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ แห้งๆนะครับผมนี่ แห้งๆนะแผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะครับ หัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะคันนี้นะสวยนะครับ สติกเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆนะครับ สวยงามหมดเลยนะ สวยงามหมดเลยนะกิ๊บใหม่ๆนะเอาไปใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เลขไมล์เพียง 50,000 โลนะครับผม เลขไมล์เพียง 50,000 โลนะโอ้โหนะใช้ได้แบบยาวๆแน่นอนนะครับ ผ่อนชิวๆผ่อนสบายๆนะครับ จัดได้เลยนะครับ Nissan March 1.2 ตัว E ปี 2019 ราคา 309,000 บาทนะครับ 309,000 บาทนะ เลขไมล์นะครับ 50,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมเอาไปใช้กันแบบชิวๆเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็โทรหาหรั่งได้เลยนะครับที่ 0986276862 นะครับ หรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย หรือใครอยากมาดูรถจริงนะครับ ผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเท่านั้นนะครับผมไม่ไกลแน่นอนแลนด์มาร์คใหญ่มีให้เห็นนะคันนี้นะครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ ก็อย่าเพิ่งตัดสิทธิ์ตัวเองนะครับผมคันนี้สวยเดิมจริงๆนะ หัวน็อตไม่ขยับสักจุด ถ้าใครนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านนะ ถ้าจะซื้อสดก็บอกมาเลย ไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรนะครับ เรามีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าด้วย เอาไปส่งยันถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับใครที่ชอบ การรีวิวของหรั่งในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หารถเก๋งสวยๆเกรดคุณภาพไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กนะเก๋งเล็กเก๋งใหญ่จัดให้ทุกค่ายแน่นอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนนะครับผมก็ฝากลูกค้าแนะนำบอกต่อช่องหรั่งรถเก๋งหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆครับผม